สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับกระผมบัณฑิตพราหมณ์เอกราชบุญอาจอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ เป็นคลิปสาธิตการบวงสรวงองค์เทพเทวา ทั้งหลายเนื่องในโอกาส ฉลอง กองกฐินนะหรือว่าก่อนที่จะมีการทอดกฐินนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นก็เพื่อความเป็นสิริมงคลเพื่อเป็นการบอกกล่าว องค์เทพเทวาทั้งหลาย ให้ท่านลงมา อนุโมทนาในกองกฐินหรือว่าในการทอดกฐินของเรานั้นนะครับก็ถือว่าจะเป็นการที่ดีมากเลยทีเดียวจะได้บุญได้กุศลมีองค์เทพเทวามารับรู้นะ มาร่วมอนุโมทนาด้วย เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นอีกพิธีหนึ่งที่ มีความ ขลังมีความศักดิ์สิทธิ์นะเพื่อประโยชน์สูงสุด นะของเหล่ามนุษย์และเทวาทั้งหลาย ที่จะมาร่วมกัน นะครับในการที่จะมาตั้งจิตอธิษฐานหรืออนุโมทนาสาธุการ นะกับบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ ที่ชื่อว่าบุญกฐิน แต่ว่าในครั้งนี้ในคลิปนี้เนี่ยก็จะตัดเอาเพียงบางส่วนเท่านั้นนะครับจะไม่เอาเต็มตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ เป็นเพียงตัวอย่างให้เห็นว่ามีประเด็นใดที่ ฟังแล้วนะครับ เกิดความ เลื่อมใสเกิดความศรัทธานะมีความรู้สึกที่ดีๆ ถ้าหากว่าจิตใจของมนุษย์เองนะฟังแล้ว สัมผัสแล้วนะ ยังเกิดความศรัทธาเกิดความเลื่อมใส มีจิตใจที่ดี ก็แน่นอนนะครับ ถ้าหากว่าองค์เทพเทวาทั้งหลายท่านได้ยินได้ฟัง ท่านก็คงจะชอบเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นก็ลองมาฟังตัวอย่างนี้ ฟังแล้วดีนะอยากจะได้บูชาเอา เรียกว่าฉบับเต็มๆนะเพื่อที่จะนำไปใช้ ในพิธีบวงสรวง นะในแต่ละวัดแต่ละวัดหรือว่าเจ้าพิธีทั้งหลาย นะคิดว่าควรจะมี บทนี้เอาไว้นะเผื่อว่าวันใดวันหนึ่งจะได้มีโอกาสใช้ก็นำไปใช้ได้นะครับ ก็มาฟังเอาตอน ชุมนุมเทวดานะครับ มาตัดเอาตรงนี้ไปเลยนะครับ สรัจชังสะเสนังสะพันทุงนารินทังปริตานุภาโวสัทธารักขโต ติ ภริตวานาเมตังสเมตาภทันตาอวิคิตาจิตตาปริตังพนานตุ สักเคกาเมจรูเป คิริสิขารันตเตจันตลิเควิมา เน ทิเปรัตเท จักขาเมตารุวันนะคาหะเนเคหะ วัตถุมิเขต เต ภุมาจายันตุเทวาชลัทธลวิสเมยขะ คันทัพพนาคา ติทันตาสันติเก ยังมุนิวะระวัจนังสาทโวเม สุนันตุ โพนโตเยเทวสังขายโยดุราเทพยดาเจ้าทั้งหลาย อันศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่เครือยาลัดดาวันอันทรงทิพยกันทิพยเนตร ขอกลิ่นธูปและควันเทียนเสียงสั่งประกาศกองบูชา ได้โปรดเกตเมตตาช่วยบอกหมู่เทพยดาทั้งหลาย ที่สิงสถิตอยู่ในชั้นต่างต่างตามลำดับกันณบัดนี้พวกข้าพเจ้านั้น จะขอน้อมกล่าวประดิษฐานอัญชุลีประนมน้อมขึ้นเหนือเสียนสิโรธ เทพยดาเจ้าจงปรีเปรมปราโมทมโนสารจำนงแห่งองค์พระมหากษัตริย์ขัตติยวงศ์อันเรื่องเดชอีกเท้าไทยเทเว ทั่วทิศา ตลอดนภากาศสาธุสักเค เทพยดาเจ้าที่สิงสถิตอยู่ในชั้นช่องชกามาพจรสวรรค์กาเม อยู่ในกามาภพจังหวัดวงจารูเปเทพยดาเจ้าดำรงอยู่ในรูปภพ คิริสิขารันตเต อยู่ในห้องมหันนบสิงคอนเขตและขุนเขา จันตลิเค เทพยดาเจ้า อยู่เนืองแน่นในอากาศวิมา เน อยู่ในวิมานมารัตนมนเทียนทองที่เปรัตถี เทพยดาเจ้าที่อยู่ในพิชัยราชรถแก้วและเรือนหลวงจากคา เม เทพยดาเจ้าทั้งปวงที่อยู่ในบ้านน้อยและเรือนใหญ่ตรุวนาคาเน เทพยดาเจ้าที่สิงสถิตบนต้นไม้พฤกษาสารเคหวัตถุมิเขต เต เทพยดาเจ้าที่อาศัยอยู่ตามบ้านเรือนไรและโรงนา ภูมิมาเทพยดาเจ้าที่อาศัย อยู่ในพื้นภูมิภาคจายันตุเทวา เทพยดาเจ้า ทั้งหลายเอ่ย วันนี้ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญท่านให้เสด็จลงมาสโมสรประชุมช่วย ชลัทธลวิสเมเทพยดาเจ้า ที่อยู่ในห่วงเหวผาฟางน้ำและบนบกก็มิได้เสมอกันยักขาคันทัพ พนาคาใช่แต่เท่านั้นอีกคนทันและนาคราชยักษา ผู้เป็นใหญ่ติทันตาสันติเกยังเทพยดาเจ้า ที่มีความสุขทุกตำบลมุนิวรวัจนางอีกทั้งฤาษีมุนีนา ทุกแห่งหนทันทีศักดิ์สิทธิ์ฤทธิล้นด้วยตบะเดชา สาธโม ดูก่อนเทพยดาเจ้าทั้งปวง มีจงเกษมสารตามลำดับสุนานตู จงเงียโสสดับรับคำอัญเชิญเสด็จมาในพิธีณบัดนี้เพื่อได้โปรดลงมารวมอนุโมทนา กับกองกัดบุญกฐิน ในครั้งนี้โดยมีเจ้าภาพประกอบด้วยนางนิจกุลบุญอาจตลอดทั้งสาธุชนคนดีทั้งหลายที่มากมายด้วยจิตอันเป็นกุศลที่เปี่ยมล้นด้วยศรัทธาเพราะเป็นบุญแห่งพุทธานุญาตบัญญัติไว้ จึงยิ่งใหญ่เหลือขนาดด้วยพระปัญญาที่เห็นแจ้งจักแสดงการสงเคราะห์อนุเคราะห์ให้แก่พระภิกษุสงฆ์ที่ดำรงพรรษาครบถ้วนไตรมาสพระองค์ทรงฉลาดทำรงไว้ เป็นกำลังใจผู้ปฏิบัติจึงได้จัดสังฆกรรมได้น้อม นำความสามัคคี ให้ยินดีกับผู้สมควรที่จะได้รับได้สำทับเงื่อนเวลาทอดกฐินนั้นนา ในหนึ่งเดือนที่เคลื่อนออกจากพรรษาพิจารณาเป็นเหมาะสมจึงได้ระดมกันทุกฝ่ายเพื่อเป้าหมายให้แล้วเสร็จให้เบ็ดเสร็จในเวลาภาคกฐินนั้นนา จึงจัดเป็นสังฆทานเป็นมโหฬารคือบุญใหญ่หนึ่งวัดได้เพียงหนึ่งหนทั่วทุกคนจึงยินดี ความสามัคคีจึงบังเกิดจึงได้เกิดอานิสงส์ได้มุ่งตรงแก่ทุกฝ่ายจึงได้หมายมาร่วมสร้างจากเป็นทางแห่งเสบียงบุญจากเป็นทุนในเบื้องหน้าจากนำพาแห่งความสุขจากขจัดทุกข์ในดวงจิตจากสำลิดในความเจริญจะเพลิดเพลินในความมั่งคั่งจะโด่งดังในหมู่มนุษย์จากวิสุทธิความแช่มชื่นจากระรื่นในดวงจิตจากสำลิดการใช้ทรัพย์ยกระดับการสร้างประโยชน์ละความโกรธความโลภและความหลง จะดำรงสติมันรู้เท่าทันแห่งโลกธรรมจักเป็นผู้นำอย่างองอาจจักฉลาดนานับถือคนระบือชื่อเสียงจะเกิดกองทั้งเพื่อนพ้องบริวารจะสมานและช่วยเหลือจะจุนเจือและสื่อสัตย์ทรัพย์สมบัติจะเนืองนอง จะเรื่องรองรูปสมบัติก็จึงได้จัดเป็นมหาบุญที่ยิ่งใหญ่ ด้วยอานิสงส์เหล่านี้ไซ ก็จึงได้บอกข่าวอันเรื่องราวแห่งกุศลจึงได้ดลดวงจิตสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงรับรู้ ทั้งที่อยู่บนพื้ นปัตตภีอันมีแม่นางธรณีเป็นเขา อีกทั้งผู้เฝ้ารักษาอันมีพระภูมิและเทวาทุกชั้นฟ้าถึงชั้นพรหม ให้ระดมลงมาช่วยโปรดอำนวยแห่งศรัทธา ช่วยอนุโมทนาให้เกิดบุญให้เป็นทุนอันยิ่งใหญ่ อนุโมทนาไม่ ให้ด้วย เถิด